งานทัศนศิลป์มีอะไรบ้างนะ นั่นสิ อยากรู้จัง
ถ้าอยากรู้เราไปเรียนรู้เนื้อหาพร้อมกันเลยดีกว่าค่ะ นักเรียน พร้อมไหมคะ เย้ พร้อมแล้วค่ะ พร้อมแล้วครับ
สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้มาพบกับคุณครูวาสนากิ่งกำปางหรือคุณครูนุ้ยนะคะ วันนี้เราจะเรียนรู้ในหน่วยการเรียนรู้ที่ 1 เรื่อง สนุกกับงานทัศนศิลป์นะคะ ของนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ค่ะ วิชาทัศนศิลป์นะคะ เราจะเรียนควบคู่ไปกับหนังสือศิลปะป.2 นะคะ ให้นักเรียนเปิดหนังสือหน้าที่8ถึง19 ควบคู่ไปด้วยนะคะ เรามาเริ่มที่งานวาดกันเลยค่ะ อันดับแรกเราต้องไปรู้เกี่ยวกับเรื่องของเส้น เส้นเป็นพื้นฐานสำคัญของการวาด เส้นแต่ละแบบจะให้ความรู้สึกที่แตกต่างกันดังนี้ เส้นตรงให้ความรู้สึกมั่นคงแข็งแรง เส้นเฉียงให้ความรู้สึกเอ็นเอียงไม่มั่นคง เส้นหยักให้ความรู้สึกหักล้มน่ากลัว เส้นโค้งให้ความรู้สึกกลมลื่น เส้นโค้งต่อเนื่องให้ความรู้สึกเคลื่อนไหวไม่หยุดนิ่ง เรามาดูรูปร่างรูปทรงนะคะ รูปร่างมีลักษณะเป็น2มิติ มีเฉพาะความกว้างความยาว รูปทรงมีลักษณะเป็น3มิติ มีทั้งความกว้างความยาวความหนา หรือลึกและความสูงค่ะ ลักษณะจะเป็นแบบนี้นะคะ รูปร่างจะมองเห็นเฉพาะเข้าโครงภายนอกนะคะ แบบนี้นั่นเองนะคะ ส่วนรูปทรงก็จะมีเรื่องของน้ำหนักแสงเงาเพิ่มเข้ามานะคะ เพื่อให้ภาพดูมีความสมจริงมากขึ้นค่ะ ค่ะ อันนี้คือตัวอย่างของรูปร่างมีเฉพาะความกว้างและความยาวนะคะ นักเรียนสังเกตช้างให้ดีๆนะคะ รูปร่างของช้างจะมีเฉพาะเค้าโครงภายนอกนะคะ อันนี้ก็จะเป็น รูปสี่เหลี่ยมนะคะ รูปเรขาคณิตนั่นเองนะคะ จะแสดงให้เห็นว่ามีความกว้างและก็มีความยาวเท่านั้นนะคะ เฉพาะรูปร่าง ต่อมาเรามาดูคำว่ารูปทรงนะคะ จะมีความกว้างความยาวและความหนาหรือความลึกเพิ่มขึ้นมานะคะ จากสี่เหลี่ยมนะคะ ก็จะเพิ่ม ความหนาเข้ามานะคะ จากที่เรามองเห็นด้านเดียวนะคะ เราก็จะมองเห็นเพิ่ม ด้านที่1 ด้านที่2 ด้านที่3 นั่นเองนะคะ เพิ่มจากความกว้างและความยาวก็จะเพิ่มเรื่องของความหนาหรือความลึกเข้ามานะคะ สามารถมองเห็นให้เป็นมิติเพิ่มมากขึ้น และดูอย่างตัวอย่างภาพช้างนะคะ การวาดช้างที่เป็นรูปทรงก็จะเพิ่มจากแสงเงา จะเพิ่มแสงเงาเข้ามานะคะ เพื่อให้ดูสมจริงมากขึ้น แต่ก่อนที่จะเป็นรูปทรงได้เราก็ต้องมีการร่างภาพก่อนนะคะ แบบนี้ถึงจะเป็นผลงานที่สมบูรณ์นะคะ นักเรียนมาช่วยคุณครูทำกิจกรรมรูปร่างหารูปทรงกันหน่อยนะคะ นักเรียนคิดว่าภาพแรกนี้นะคะ จะเป็นรูปร่างของรูปทรงอะไรคะ ถูกต้องนะคะ เป็นรูปร่างของรูปทรง รูปบอลนั่นเองนะคะ ต่อมาภาพนี้ค่ะ เป็นรูปเลขาคณิตวงรี จะเป็นรูปร่างของรูปทรงอะไรนะ ถูกต้องค่ะ เป็นรูปร่างของรูปทรงไข่นั่นเองนะคะ และแน่นอนนะคะ ภาพนี้เป็นรูปร่างเลขาคณิตสามเหลี่ยมค่ะ แน่นอนว่าเป็นรูปร่างของรูปทรง แซนด์วิชนั่นเองนะคะ ทายถูกกันหมดไหมคะ มาต่อกันที่สีในภาพวาดนะคะ สีในภาพวาดให้นักเรียนเปรียบเทียบภาพทั้งสองภาพนี้นะคะ ภาพใดให้ความรู้สึกร้อนแห้งแล้ง และภาพใดให้ความรู้สึก ร่มรื่นสดชื่นคะ ทายถูกกันไหมเอ่ย นะคะ ภาพที่ให้ความรู้สึกร้อนแห้งแล้งนะคะ ก็จะใช้สีส้ม สีแดง สีน้ำตาลนะคะ และภาพที่ให้ความรู้สึกร่มรื่นสดชื่น ก็จะใช้โทนสีเขียว สีน้ำเงินนะคะ นักเรียนเห็นไหมคะว่า สีมีอิทธิพลต่อความรู้สึกของคนเราด้วยนะคะ และมาต่อกันที่งานปั้นนะคะ วัสดุสำหรับปั้นได้แก่ดินเหนียว ดินน้ำมัน กระดาษแช่น้ำ ผสมกาวลาเท็กซ์ ขี้เลื่อย ผสมกาวแป้งเปียก ขี้ผึ้ง ปูนปลาสเตอร์ นำมาขยำบีบปะ คลึงให้เป็นรูปทรงต่างๆ ตามจินตนาการได้เลยนะคะ สิ่งที่สามารถนำมาดัดแปลงเป็นอุปกรณ์ในการปั้นแบบง่ายๆได้เช่น ไม้บรรทัดดินสอ และควรมีพลาสติกไว้สำหรับรองพื้นด้วยนะคะ สิ่งเหล่านี้นะคะนำมาตกแต่งอาจจะใช้เรื่องของ สร้างสรรค์ลวดลายบนงานปั้นได้นะคะ เรามาดูประเภทของงานปั้นนะคะ แบ่งออกเป็น 3 ประเภทดังนี้ 1. การปั้นนูนต่ำเป็นการปั้นรูปให้นูนขึ้นมาจากพื้นเพียงเล็กน้อยนะคะ ดังตัวอย่างของเหรียญที่ครูยกมานี้นะคะ 2. งานปั้นนูนสูงเป็นการปั้นรูปให้สูงขึ้นมาจากพื้นจนมองเห็นด้านข้างของรูปที่นูนได้ชัดเจนนะคะ ดังตัวอย่างนี้นะคะ เด็กๆจะสังเกตเห็นด้านข้างของตัวปลาด้วยนะคะ ต่อมา 3. การปั้นลอยตัวนะคะ เป็นการปั้นรูปที่สามารถมองเห็นได้ชัดเจนรอบด้านนะคะ อย่างตัวอย่างที่คุณครูยกมานี้นะคะ มีมือถือเอาไว้แสดงว่าสามารถจับแล้วก็หมุนได้รอบด้านเลยนะคะ งานพิมพ์ ภาพพิมพ์เป็นการสร้างงานด้วยวิธีการใช้แม่พิมพ์ พิมพ์ลวดลายลงบนวัสดุรองรับ มีทั้งเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ หรือสร้างสรรค์ขึ้นหลากหลายรูปแบบ ดังตัวอย่าง ภาพนี้นะคะ เป็นการใช้ฝ่ามือประทับลงบนฝาผนังถ้ำนะคะ อาจจะมีการแต้มสีลงไปที่ฝ่ามือแล้วกดทับลงบนฝาผนังถ้ำให้เกิดเป็นลวดลายค่ะ ภาพนี้นะคะ เป็นการใช้แม่พิมพ์จากวัสดุธรรมชาตินะคะ และภาพนี้ก็เป็นการใช้แม่พิมพ์จากนิ้วมือนะคะ พร้อมกับมีการวาดตกแต่งเพิ่มเติมอีกด้วยค่ะ เรามาดูขั้นตอนการพิมพ์ภาพกันนะคะ ในการพิมพ์ภาพจะใช้สี น้ำหรือสีโปสเตอร์ข้นๆทาบนวัสดุ แล้ววางวัสดุด้านที่ทาสีลงบนกระดาษและกดวัสดุเบาๆ เพื่อให้ได้ภาพที่คมชัด แล้วใช้ดินสอสีตกแต่งภาพตามจินตนาการได้เลยค่ะ
เป็นอย่างไรบ้างคะนักเรียน นักเรียนชอบงานทัศนศิลป์ด้านไหนกันบ้างคะ หนูชอบงานปั้นค่ะ เพราะดูน่าสนุกดีค่ะ ผมชอบงานพิมพ์ครับ เพราะได้ใช้สีโปสเตอร์ด้วยครับ
ก่อนที่นักเรียนจะเริ่มทำงานพิมพ์หรืองานปั้น นักเรียนจะต้องมีพื้นฐานการวาดภาพกันก่อนนะคะ ค่ะ ครับ เรามาดูภาระงานในหน่วยการเรียนรู้ที่ 1 กันนะคะ ให้นักเรียนนะคะวาดภาพรูปร่างรูปทรงที่พบในธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะคะ จากข้อความที่กำหนดให้นะคะ คุณครูก็จะมีข้อความให้นักเรียน 3 ข้อความนะคะ จากนั้นนักเรียนก็ทำการวาดภาพให้ตรงกับข้อความ พร้อมทั้งระบายสีให้สวยงามด้วยนะคะ และหากว่านักเรียนคนใดที่ไม่สามารถปริ้นใบงานออกมาได้ ให้นักเรียนวาดใส่กระดาษที่ตนเองมีอยู่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นกระดาษใบงาน กระดาษสมุด หรือกระดาษ A4 ก็ได้นะคะ จากนั้นเขียนใบงานวิชาทัศนศิลป์ และก็เขียนชื่อด้านล่างนะคะ ให้เรียบร้อยชัดเจนค่ะ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างของการวาดภาพพร้อมกันเลยนะคะนักเรียน ค่ะ ครับ นักเรียนดูวิธีการวาดภาพเรียบร้อยแล้ว อย่าลืมนำเทคนิคไปวาดภาพของตนเองนะคะ เมื่อนักเรียนเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้นักเรียนนำส่งในวันเปิดเรียนได้เลยนะคะ สำหรับคลิปนี้คุณครูต้องกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ อย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพของตนเองด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ